นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ ah ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนิลุเจจิยธาพุทธโมนะมะะทะอินิลุเจจิยธาพุทธมโนมนะมะะทะอินิลุเจจิยธาพุทธมโนมนะมะะทะอินิลุ เจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะ มะคะทะอิน <huh> ิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิ ยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิรุเจจิยธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยธาพุทธโมนะ มะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุตโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุตโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุตโมนะมะคะทะอินิลุเจจิ ยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะ มะขะทินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทินิรุเจจิ ยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะ มะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะ ทาพุทธโมนะมะคะทะอิน <Commission. S 1> ิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะ มะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิ ยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิรุเจจิยะธาพุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะ มะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิ ยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะ มะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุตโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุตโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุตโมนะมะคะทะอินิลุเจจิ ยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะาพุทธโมนะ มะขะทินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทินิรุเจจิ ยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะ มะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิลุเจจิยะ ทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะทาพุทธโมนะมะคะทะอิ นิร yup. ุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะมะคะทะอินิรุเจจิยะธาพุทธโมนะ มะขะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทะอินิลุเจจิยะธาพุทธโมนะมะขะทะอิ